เรื่องคลิปเนี่ย เป็นคลิปเสียงสนทนาว่ากันด้วยเรื่องกล้วย5ล้านเป็นเสียงสนทนาระหว่างผู้หญิงสองคนใช่ไหมฮะ
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเรียกกันว่านางสาวเจ
คุณดนัยเคยฟังแล้ว ครับ
ผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาเรียกกันว่ามาดาม W
<laughs> อะไรก็แล้วแต่นะฮะสรุปว่าก็ผู้หญิงสองคนนะ
ผู้หญิงสองคนเหรอฮะเป็นคนในแวดวงการเมืองไหมเนี่ย
ครับ ก็อยู่ในวงการเมืองครับ
เขาคุยอะไรกันนะไปเกี่ยวพันอะไรกับ5ล้านนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังสักนิดสิครับผมไม่ได้ถามชื่อนะผมอยากจะรู้ว่าผู้หญิงสองคนในคลิปที่เราได้มาเนี่ยเขาคุยเรื่องอะไรกันทำไมไปพันกับกล้วย5ล้านเล่าให้ฟังสักนิดสิครับ
เป็นเตรียมการที่จะไปแจกนะฮะ
เตรียมการแจก
เตรียมการ นะ แล้วก็มอบหมายให้ใครไปอะไรทำนองนี้นะ ครับ เสียงฟังชัดนะครับมีชื่อมีอะไรต่ออะไรพูดออกมาชัด ไม่งั้นไม่ต้องไป วิตกกังวลอะไรเลยว่าจะผิดตัวอะไรต่างๆนะฮะ ครับมันชัดเจนนะครับ
เตรียมการแจก หมายถึงมาดาม W ขอให้นางสาวเจเอาไปแจกหรือนางสาวเจหอบกล้วยมาให้มาดาม W เอาไปแจก
เขาเตรียมการเพื่อให้คนที่มี อำนาจหรือคนที่จะดำเนินการไปจัดการต่อพวกนี้เขาเป็น พวกเด็กๆที่จะเตรียมการนะฮะครับ
เอานางสาวเจนี่เป็นแค่ระดับเจ้าหน้าที่ธรรมดา
นะแต่ ก็มี
เป็นระดับลูกน้องอ่ะ
เป็น เลขาส่วนตัวของ ไม่ใช่เลขาในตำแหน่งนะฮะเป็นเลขาส่วนตัวของรัฐมนตรีเขานะครับ
นางสาวเจนี่เลขาส่วนตัวของรัฐมนตรี
ชื่อเจหรือชื่อออมอะไรเนี่ยผมจำไม่ก็ได้
อย่าหลุดชื่อนะฮะประเดี๋ยวโดนฟ้อง
ไม่เป็นไรใครเจเยอะแยะไป
<laughs> ทีนี้แล้วมาดาม W อ่ะ
ครับ
มาดาม W นี่เป็นใคร
นะ ก็เป็นภรรยารัฐมนตรีและเป็นสสด้วยนะครับ ก็ไปเดากันเองก็แล้วกันนะฮะ
บอกซะชัดจ้ะทีนี้
เดี๋ยวผมสรุปนะครับ ก็
ในคล
จะ แจ้งชัดเจน
ิปเนื้อหาที่เขาคุยกันเนี่ยเขาว่ากันด้วยเรื่องเตรียมของจะไปแจกกันอะไรประมาณนั้น เอ๊ะแต่เห็นในคลิปเห็นพูดกันว่าของไม่ครบนี่ มันแค่สอง อะไรประมาณนั้นน่ะมันแปลว่าอะไรผมงงๆในคลิปอ่ะ
ก็เตรียมการให้ไปก่อนนะฮะแล้วอย่างเงี้ยก็ไปสมทบต่อ
ว่ากันไปก่อนจำนวนหนึ่ง
ครับ เร่งรีบนะ มันเร่งรีบ ก็จะเตรียม
รีบ
ต่อ จากคุณนู้นคนนี้นะจะไปแจกใครได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เสริมกลุ่มให้ดี
คลิป ครับคลิปนี้ยาวไหมคลิปนี้สักกี่นาทีอ่ะ
ไม่ยาวหรอกครับสัก 10 นาทีมั้ง
อุ้ย10 นาทีก็เหลือเฟือแล้วถ้า10 นาทีนี่สาระมันเหลือเฟือแล้ว10 นาที ชัดเจนเลยนะ
แต่ว่า คนถ่ายมันคล้ายๆ ถ่ายไม่เป็นนะฮะคนถ่าย มันก็เห็นพื้นเห็นเพดานข้างกล้องนะฮะอะไรทำนองนั้นนะ
อ๋อเป็นคลิปวิดีโอเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายจากมือถือใช่ไหม
แต่ ใช่ใช่แต่เวลาพูดชื่อมันชัดเจน
อ๋อเสียงเข้าเนี่ยชัดเจนมาก
นะครับ แล้วก็ถ้าไปเอ่ยชื่อใครมันก็มีอยู่แค่คนนั้นนะมันไม่มีคน นะครับ
อ๋อฮะ เอ๊ะเห็นบอกว่าคลิป10 นาทีตัวเนี้ย เสียงสนทนาระหว่างนางสาวเจกับมาดาม W เนี่ยได้พาดพิงถึงชื่อของคนอีก2 คน คนหนึ่งเขาเรียกว่าออม อีกคนหนึ่งเขาเรียกว่ามิสเตอร์เอส ออมกับมิสเตอร์เอสนี่ใครฮะ
<laughs>
<laughs>
รัฐมนตรีคนไหนสอเสือบ้าง
อุ้ยนี่อย่าชัดขนาดนั้นสิไม่เลี่ยงเลยเหรอฮะ
อ้าว ถามผมดีผมไม่เอ่ยชื่อให้ ผมก็เกรงใจคุณดนัยเหมือนกันเพราะว่าคุณดนัยก็รู้อยู่กันใช่ไหมก็เอาง่ายๆ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม
อ่าอ่า
ไปดูแล้วมันจะมีใครชื่อสอเสือมั้ง